กองสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรทั้งหมด 68 แห่ง ซึ่งมีพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเป็นผู้กำกับดูแลงานนโยบาย และการปฏิบัติงานในการส่งเสริมดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน ซึ่งตระหนักดีว่าการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บคือลาภอันประเสริฐ ซึ่งจากสถานการณ์ที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝน ส่งผลให้มีประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลวังหลุม อำเภอตะพานหิน ติดเชื้อโรคไข้เลือดออกจำนวน 9 ราย ดังนั้นเพื่อเป็นการปราบปรามและป้องกันโรคไข้เลือดออก จึงได้มอบหมายให้นายดุสิต ยิ้มปิตุลงค์ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ดร.รุ่งทิวา มโนวชิรสรรค์ ที่ปรึกษาพิเศษ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร นายปัญจะ ยาแก้ว หัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร นายวิโรจน์ บุญมาก ผู้อำนวยการรพ.สต.เขาทราย ช่วยราชการกองสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร และคณะทำงานซึ่งประกอบด้วย นางสาวบรรเจิด สละชุ่ม เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญการ รักษาการหัวหน้าฝ่ายป้องกันและควบคุมโรค ว่าที่ร้อยตรีหญิงผกามาศ ใจผ่อง นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการลงพื้นที่ไปประสานงานกับนางสาวณัชชา ธานามัย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการรพ.สต.บ้านเขารวก รวมถึงนายสุชาติ แดงทองดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังหลุม เพื่อแสวงหาข้อมูลการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกที่เกิดขึ้นกับประชาชนในหมู่บ้านเขารวก ซึ่งก็พบว่าเกิดจากการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกมาตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2566 ซึ่งหลังจากทราบเหตุทุกฝ่ายก็ได้บูรณาการร่วมกันกับนายนุชิน สุขเกต สาธารณสุขอำเภอตะพานหิน นายแพทย์กิติโชค ตั้งกิติถาวร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตะพานหิน ในการดำเนินการรักษาผู้ป่วยจนมีอาการหายเป็นปกติ แต่สถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกพาหะตัวสำคัญคือลูกน้ำและยุงลาย ดังนั้นเพื่อเป็นการกำจัดลูกน้ำยุงลายแบบถอนรากถอนโคน ทีมงานกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรและหมออนามัยรวมถึงทีมงานอสม.ของตำบลวังหลุม จึงได้บูรณาการการทำงานร่วมกันและทำงานเป็นทีมร่วมกันลงพื้นที่ฉีดพ่นกำจัดลูกน้ำและยุงลายในบ้านเรือนของราษฎร ที่พบผู้ป่วยติดเชื้อไข้เลือดออก ซึ่งต้องทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลากว่า 28 วัน เพื่อให้มั่นใจว่าโรคไข้เลือดออกหมดไปจากชุมชนแห่งนี้แล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้คือความตั้งใจจริงของกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร รวมถึงหมออนามัย และหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขที่ถึงแม้จะต่างสังกัด แต่ก็ไม่ได้ตัดความสัมพันธ์ในพันธกิจและภาระหน้าที่ที่ต้องห่วงใยใส่ใจสุขภาพของประชาชน
ก่อนที่จะลงมาพ่นทางเราเนี่ยได้แจ้งกับทางชุมชน แจ้งกับทางอสม แจ้งกับทางพื้นที่มาแล้ว ถ้าอบจจะมาพ่นให้เราต้องการหวังประสิทธิภาพ ให้เห็นเลยว่าพอฆ่าปุ๊บยุงมันตายรถพ่นของอบจต้องมีประสิทธิภาพ เราก็จะแจ้งทางชุมชนทางพื้นที่ว่าก่อนวันที่เราจะมาพ่นให้ทุกบ้านจะต้องทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันที่เราไปพ่นให้ คุณไม่ได้ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเลย วันที่เรามาพ่นให้เนี่ยไอยุงตัวแก่ที่มันบินอยู่เนี่ยมันจะถูกเราฆ่าตายหมด แต่ไอ้ลูกน้ำที่มันอยู่ในโอ่งวันรุ่งขึ้นมันก็ขึ้นมาเป็นยุงอีก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีประเด็นว่ามาพ่นให้แล้วทำไมยุงยังเยอะ ทางอบจก็เลยดำเนินการโดยการที่ว่าถ้าสมมุติเราจะมาพ่นให้ เราต้องแจ้งชุมชนก่อนว่าคุณต้องร่วมมือกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ให้ลูกน้ำมันตายให้หมดไปก่อน วันรุ่งขึ้นเรามาพ่นยังไงมันก็จะไม่มียุง เพื่อความมั่นใจสร้างความมั่นใจให้กับชุมชนที่นี่ เราก็เลยมีการเก็บตัวอย่างยุงไปตรวจดูว่าไอ้ยุงที่มันยังมีอยู่ที่มันเป็นยุงลายเนี่ยมันเป็นยุงที่มีเชื้อไหม ปรากฏว่าไปส่งตรวจแล้วเนี่ยยุงที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ยุงที่มีเชื้อไข้เลือดออก เพราะฉะนั้นเกิดความสบายใจได้ว่ายังไงชุมชนนี้ไม่เกิดการระบาดของไข้เลือดออกต่ออีกแน่นอนนะคะ ทางทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะคะก็ได้มาดูว่าของเราเนี่ยมีการพิจารณาแล้วว่าของเราทีมของอสมของหมู่ 7ตำบลวังหลุมนะคะ พี่น้องอสมของเราเนี่ยมีการดำเนินการควบคุมโรคไข้เลือดออกนะคะ ได้อย่างจริงจังนะคะ เข้มแข็ง
ครับผมนายมนัสชูสุขนะครับเป็นประธานอสมหมู่ที่7นะครับ ก็ได้ความร่วมมือกับพี่น้องยามวิกฤตของผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของหมู่บ้านเราที่ได้ช่วยกันควบคุมนะครับหนึ่งก็ออกทำความลูกน้ำยุงลายนะครับ ดูแล ทุก 7 วันนะครับ หลังจากไข้เลือดออกเกิดขึ้นและควบคุมด้วยการฉีดนะครับ ก็ช่วยกันมา ตลอดจนเวลานานเหมือนกันครับ กว่าจะควบคุมได้ขอบคุณนะครับ ท่านนายกกฤษดานะครับของอบจ.และทีมงานของลูกพี่นะครับ ท่านดุสิตนะครับ ที่ไม่เคยลืมกันต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ